สวัสดีค่ะพี่น้อง I dag skal jeg hente Katrine, fordi vi skal til svømning. Og hun skal sove hos mig, fordi i morgen skal vi til brydning. Trine er i skole, og nu skal jeg hente hende. Men jeg kunne ikke komme i skole, fordi jeg skulle til lægen og hente noget medicin.
อัญญาไปรับแคทรีน่านะ โอเค เดี๋ยววันนี้ส่งอัญญาไปรับแคทรีน่านะคะ อัญญาไม่ได้ไปโรงเรียน ไปหาหมอมาค่ะเอาน้องพยาเซียสวัสดีค่ะพี่น้องหรือยัง หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดี สวัสดีค่ะพี่น้อง
วันนี้ฟายาได้ไปปอนเฮลไหมคะ
เอ๊ะ
วันนี้ได้ไปปอนเฮลไหม I dag har du været i børnehave? วันนี้ได้ไปbørnehaveไหม ไม่ได้ไปบอฟ อ
I går har jeg.
โอเค แล้ววันนี้ทำไมไม่ได้ไปคะ
Jeg vil ikke børnehave.
ทำไมอะลูก
Fordi de skal ikke.
ทำ
Fordi Anja skal ikke i
เนอะ
skole.
หนูแอนย่าไม่ได้ไปโรงเรียนหนูก็เลยไม่อยากไปbørnehaveด้วยใช่ไหม ก็เลยไปหาหมอด้วยกันทั้งสองคนเลย โอเค ตอนนี้รอแคทรีน่าใช่ไหมคะ โอเคค่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วสิบนาทีผ่านไป เดินออกมากันสองคน <laughs> สวัสดีค่ะแคทรีน่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> โอเค กลับบ้านกันค่ะ Skal vi hente en ting? Du har det hele med? Er det rigtigt? โอเค กลับบ้านกันค่ะ วันนี้เป็นคุณแม่ลูกสาม วันนี้มีลูกสาวสามคน
Du kiggede bare den vej.
นี่เวลาสองสาวสามสาวเขาอยู่ด้วยกันเขาก็จะมีความสุขมากนะคะ โอ้กัน คุยกันตามภาษาเด็กน้อย
Åh, der er lys.
โอเค Katrina, ved du hvad?
Hvad?
Jeg har kørt fast i sne i aftes. Der var meget sne på vores veje.
Ja, det er der også kommet mere sne. Det er faktisk sjovt. Jeg troede faktisk, at det ikke kom mere i sne, men det er der også.
โอเค วันนี้เมื่อวานขับรถเอ่อติดหิมะนะคะ ก่อนเข้าบ้านเพราะว่าจริงๆหิมะไม่ตกแต่ลมพัด ลมพัดหิมะ ไปกองบนถนนอีก เยอะเลยเมื่อวานก็เลยขับรถติดหิมะ วันนี้ก็กำลังเริ่มลมพัดอีกแล้วพี่น้อง Blæser meget. Det blæser meget. Og så snesamler.
Ja, det gør
อืมโอเค หมวกสวยมากเลย Den er så flot. ว้าว ก่อนไปถึงบ้านพาเด็กๆ แวะโคม่าไปซื้อขนมกินกันก่อนนะคะ ไปค่ะ เด็กๆบอกว่าอยากกินไอติม <laughs> หนาวปะนี่ก็สิกินไอติมนะสิไปก็อินเลยเลย
Ja, nu, nu kigger jeg lige.
ไอติมมีแต่อันนี้
Der er næsten kun filurer i, ikke?
อย่าคุ้นไปด้วยอีก
Mm.
เอาไปเอาด้วยนะ โอ้ยอันนี้ไม่เอาหรอกลูกไม่เอา
Mm.
<laughs> เอาให้ย่าไปอุ้ยโอเค
Jeg tror, de der hunde koster. Nej,
อะไรนะลูก
ikke noget. Det kan jeg sige senere.
อะไร ไปอะไปเสียดู
Ej, hvad er det der?
Annie vil sige noget til
ดูหิมะกำลังตกอีกแล้วค่ะ <laughs>
Annie vil sige noget til dig.
นี่นะร้านขายของหน้าบ้านพวกเราก็เป็นร้านขายของประจำหมู่บ้านนะคะเล็กๆแต่มีของทุกอย่างขาดเหลืออะไร มาที่นี่ได้รวดเร็วทันใจโอเคเข้าไปเลยลูกกลับบ้าน
Og så smager det, og det koster kun ti.
นี่นะบรรยากาศ บรรยากาศหนาวๆแบบนี้ติดลบนะคะ ติดลบหนึ่งลบสองลบสามเด็กๆเขาก็กินไอติม ไม่หนาวเหรอแม่ถามว่าหนาวไหม
No.
เอฟ ซี เขาจะได้รู้ว่ามันหนาว ไหมเหรอ
I know.
อันนี้บอกไม่หนาวนะคะ Katrina, når du spiser is, men der snevejr, fryser du i kroppen?
Ja.
Nå, Katrina บอกว่าหนาว Hvorfor spiser du så?
Men hun synes, det smager godt. Det er bare det.
Hvorfor spiser du så?
Det er det samme med mig, men det smager bare mega godt.
เนาะอันนี้ตอบแทนบอกว่าก็มันอร่อยก็เลยกิน แล้วฟายาล่ะลูกหนาวไหมคะ ไม่หนาว กินไอติมได้ ไม่ว่าหน้าหนาวหน้าร้อนนะคะ นี่ แหละ
Jeg fryser heller ikke. Jeg synes bare, det smager godt.
โอเค โอเค นี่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 ขับรถตรงนี้ต้องระวังทางเข้าบ้านแล้วนี่ ลมพัดหิมะมากองกันแบบนี้เลยนะคะ ทางเข้าบ้านเรา
Rører du med en hånd?
เฮ้ยคือก่อน สิ นี่นะทางเข้าบ้านนะ อันนี้คือคือเพิ่งเริ่มนะคะ เดี๋ยวพอตกดึกหิมะก็จะกองรวมกันกลางถนนเยอะกว่านี้นะ ถ้า แล้วแต่กระแสลมเลยนะ ลมพัดแรงก็ยิ่ง ยิ่งกองยิ่งพัดมากองกันเยอะมากเลย แต่วันนี้คงไม่หนักเท่าเมื่อวานนะคะ นี่ถึงบ้านแล้ว
Iskold.
มีบ้านเราช่วงนี้ก็มี น้ำแข็งย้อยเยอะมากนะตามหลังคาแบบนี้นะคะ แต่แม่บอกว่าห้ามไปยืนใต้น้ำแข็งนะลูกนะแอนยาคชีนาอิโมอิกสโตอนนะอิกัส ที่ว่า ฟ้าลิด
Står ikke under.
อิกสโตอนนั่นนะลูกมันอันตรายมากเห็นไหม มันสวยก็จริงแต่มันอันตราย เอ๋เห็นไหม อู้สวยจริงๆนะเนี่ยเนาะ โอ้
Man kan godt klippe den der af.
เนี่ย เนี่ยวันนี้อากาศบางทีก็บางช่วงเวลาก็เหมือนจะแค่หนึ่งองศานะคะ อากาศไม่ติดลบแต่มันก็มีบางส่วนที่เริ่มละลายแล้วนะ
Den der, der er så lidt, den holder fast, sådan kun sådan der, den holder fast.
โอ้ ตอนนี้หิมะก็ยังตกอยู่อยู่เรื่อยๆนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศแบบเดิมๆแต่ก็คือดูไม่เบื่อนะคะ หิมะนี่พวกเราชอบมากเลย นี่บรรยากาศนะคะอู้ ขาวมาก เลย
Inden jeg har lige
อะไรเนี่ยทำอะไร
Det er nogle små.
อ่ะโอเค นี่ เดี๋ยวตามไปดูอีสทาเพอร์ที่ต้นยุทธชัยเราดีกว่าไหม นี่ที่หน้าบ้านน่ะพายาปิดแอนยากับแคททีน่าแอนยากับแคททีน่านี่ ปีหน้าโตเท่าแม่ สูงกว่าแม่แล้วปีหน้า แคททีน่านี่เขาเป็นลูกครึ่งเหมือนกันนะคะ เขาเป็นลูกครึ่งเดนมาร์กแล้วก็โปแลนด์นะคะ คุณแม่เขาเป็นชาวโปแลนด์ค่ะ อุ้ยต้นคริสต์มาสแม่มันล้มอีกแล้ว โอ้มีหมองตั้งพี่น้อง เอามาทิ้งกับ <laughs> ขางบ้านไปแบบนี้แล้วมันก็ล้มตลอดเลยเห็นไหมนี่ โอเค อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ที่จะให้ดู <laughs> ที่ว่าแมกดิด้วยก็ ที่ว่าเช้า นี่อันนี้มัน <laughs> มันหนาวจนเป็นน้ำแข็งแบบนี้เลยนะ อันนี้มันไม่ใช่แค่ อันนี้มันไม่ใช่แค่หิมะเหมือนมันเป็น น้ำนะคะ
Så se den her.
น้ำที่ละลาย
Chewie.
อืม
Den her er helt frosset inde.
โอเค โอเคพอสิสินะลึกกันเนาะ บางช่วงนะมันจะละลายแล้ว แล้วแล้วมันก็กลับมากลายเป็นอ่าอากาศติดลบอีก มันก็เลยแข็งแบบนี้ อีก
Den er på vej, kan man se her.
ใช่ไหม Det var vildt ved at være smelte, men så det minusgrader igen, og så var det, bliver det sådan igen jo. ดูทุลักทุเลมากต้นคริสต์มาส เอาวันนี้ต้นนี้เอามาวางหน้าบ้านเฉยๆนะพี่น้อง ต้อนรับเดือนธันวายังไม่ได้ตกแต่งจริงๆนะ เดี๋ยวกลางๆเดือนเราถึงจะ ออกไปหาต้นคริสต์มาสเข้ามาตกแต่งในบ้านนะคะ นี่ <laughs> มันล้มอันเนี้ยล้มอีกแล้วต้นคริสต์มาสเรา <laughs> วันนี้ Hi ยังไม่หมดอีกเหรอลูก นี่วันนี้จะผัดผักนะคะ ผัดผักหมูสับให้เด็กๆทาน นี่คือกะหล่ำหัวแหลม กะหล่ำหัวแหลมแบบว่า หัวไม่ใหญ่นะคะ หัวเล็กๆเองพี่น้องช่วงนี้ ช่วงนี้หัวเขาจะไม่ค่อยใหญ่แล้วก็ ใบเขาจะแข็งๆหน่อยนะคะ อร่อยมากนะ มันชอบมากเลยนี่ ใบเขาจะแข็งๆหน่อย นี่ <laughs> ปอกออกมาเหลือแค่นี้เอง หัวเล็กนิดเดียว สิบสองโครนนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอหั่นกัน หั่นแล้วค่อยล้าง โอเค หั่นแบบว่า โอเค ประมาณนี้ สลัด แล้วก็บรอกโคลี บรอกโคลีมันก็จะหั่นแบบนี้เลยนะพี่น้อง แบบว่า จะหั่นแบบนี้แบบว่าไม่ละเอียดมากนะคะ ชอบแบบว่าโคโลเคลีพี่น้อง แล้วก็จะไม่ให้มันเปื่อยมากนะ ชอบแบบโคโลเคลีแล้วก็ไม่เปื่อยมาก อือฮึ พอไม่สองหัว ผัดผักแบบโคโรเคเล เสร็จแล้วนะคะ เอาไปเลยคาจินะตาแฟดี อันนี้ไปไฟมาเอาเร็วๆลูก เอานั้นเหรอ โอเคไปกินเลยลูก กินแล้วก็จะได้ไปออกกำลังกายหูเห็นไหมคาจินะหุ่นปูกาเฟล Man skal huske at bruge gaffel, ja. Gaffel hjælper til at tage mad op på ske. Ikke også? Men ikke for meget, eller bliver det bare gaffel hjælper. Ja, ni. Sådan. Hold da op. กินคำใหญ่แทนยา
Se den der store smiley.
Pas på, det er varme นะ
Mm.
อืมอร่อยไหมคาจินะ Smager det godt?
Mm.
อืม
Det var varmt.
Det var varmt เป่าก่อน Det var varmt เห็นไหมตาม masser af grøntsager, I godt kan lide. Uh, så lidt kød i. อืม กินได้เลย มันอะไรมันเกิดอยู่ตรงนี้นี่ เห็นไหม Lidt så flot.
What?
สวย ไหมลูก
Du må ikke, du må ikke plukke det.
ไหน
Og prøv at se, hvad for en kæmpe snebold jeg har.
เพราะว่า น้ำมัน ไหลมาจากท่อรางน้ำนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ถ่ายอีก ไม่หนาวเหรอลูก
Åh, nej.
ปวด
Jeg var også
เนี่ยโพซี่มันเป็นชั้นสวยมากเลยนี่เห็นไหม
Ja, ingen plukker det, mor.
ไหนเห็นไหม มันเป็นน้ำใช่ไหม แล้วมันก็ จะ
Må jeg lige...
โอ้ Du siger, vi skal ikke plukke den.
Nej, ikke alt. Altså sådan knække det af.
Okay.
Mor, se lige mig.
เอาไหม โอเค
Jeg er med hovedet.
อุ้ย
Se her. Mor, jeg er fodbold. Fodbold.
ฟุตบอล โอ้ เดี๋ยวแม่ตามไปดูน้องไฟอะที่เขาทำอะไร
Sidste gang, sidste gang, mor.
โห เห็นไหมนี่ไฟอะขับปั้นได้ก้อนใหญ่แล้วนี่ ว้าวไฟอะทำไมมันก้อนใหญ่อย่างนี้ หนูปั้นเองเลยนะเนี่ย เฮ้ย เก่งยังไงลูก
Men jeg er
Ej.
เก่งมาก
เก่งมาก หนูเก่งมากค่ะ เอา ปั้นมาอีก
Skulle vi, skulle vi, skulle vi se din, øh, din istop, der flyver med svensk, der en flue i?
ไหนไหนลูกไหน
Og der er en flue i.
อ๋อ โอเค อ่ะไปปั้นต่อมา ไปปั้นต่อมา
Ah,
อันนี้ไม่ช่วยน้องเหรอ
prøv at se græsset.
โอ้ย
Det er sådan virkelig flot.
ท้าทายความหนาวเอาหน้าตบเลยนะลูกเอาหน้าตบเลย โอ้ ไม่มีใครช่วยฟายาเลยเหรอเนี่ย
Nej, hun kan godt selv.
ใช่ครับ เก่งไหมลูก
Freja, Freja, Freja. Nej, Katrine, vi skal gøre det med munden.
แฟร์แฟร์เก่งไหมลูก น้องแพรจะทำอะไร ลูก
Ej, skal vi ikke prøve at se, hvem der griber den?
น้องแพรจะทำอะไร
Stor.
ตัวเหรอลูก จะทำนิส
Bold.
บอล โอเค อู้ใหญ่กว่าตัว แล้ว
Du må ikke gribe. Okay, nu.
โอ้โห อุ๊ย ลอกออกเป็นชั้นๆไปเลย ว้าว โอเค
Se her.